ทำไปพร้อมกัน นี้มาดูข้อสามนะฮะสามเราจะเห็นว่ามันจะมีสามเหลี่ยม เอ บี ซี เหมือนกัน แล้วก็มี D dog ด้วย จริงๆสามเหลี่ยมใหญ่คือ เอ บี ดี นะ เอ บี ดี dog แล้วก็มีมุม C ที่เป็นมุมป้านๆนั่นน่ะนะครับ แล้วโจทย์บอกด้วยนะว่ามุม C ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบนะ งั้นบอกครูได้เลยว่า เอ ซี ดี เห็น เอ ซี ดี ไหม
เห็นฮะ
กลางเท่าไหร่
A C D
อืม
เอ่อเอ่อ
มุมบนเส้นตรงกลางเท่าไหร่
A A C D ร้อยยี่ฮะ
เอ้ยเอาใหม่
ร้อยยี่สิบ
เอาใหม่ เอาใหม่ เอ ซี บี ต่างหากที่เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ ดูจากรูป
ฮะ
เอ ซี บี boy หนึ่งร้อยยี่สิบ
ฮะ
อีกมุมหนึ่ง
A อ๋อ A A C D หกสิบฮะ
ถูก อ่า หกสิบ อ่ะ เขียนไว้ก่อนนะ หกสิบ นะ หกสิบ คือมุมนี้นะ เล็กๆนี่ ชึบ อ่า ทีนี้มุม B boy คือ สามสิบ มา เขียนไป สามสิบ นะ เขียนไม่ตรงเลย
ฮะ
สามสิบ นะ อ่า เอ่อ สามสิบ หกสิบ ด้าน บี ซี ยาว สิบ ด้านนี้ยาว สิบ นะฮะ ด้าน บี ซี ยาว สิบ เอ่อ ลาก เอ ดี dog เอ ดี dog ตั้งฉากกับ บี ซี โอเค โอเค เพื่อที่ต่อไปที่จุด D คำถามคือ เอ ดี ยาวเท่าไหร่ แล้วก็ เอ บี ยาวเท่าไหร่ โอเค อันนี้ให้เป็น x ใช่ไหม เยอะไป นี้เป็น x แล้วก็อันนี้เป็น y นะครับ อันนี้เป็น x อันข้างบนเป็น ข้างบนเป็น x ข้างล่างเป็น y โอเคไหม
โอเคฮะ
อ่ะ ประมาณนี้นะครับ คิดยังไง มา คิดไปพร้อมๆกันเลย คิดยังไงดี
อ่าคิดก็หาคอสคอสสามสิบ
เอาสามเหลี่ยมรูปไหนก่อน คำว่า cos สามสิบเนี่ย ใช้สามเหลี่ยมรูปไหน
เอา A A B C ฮะ
A B C หาไม่ได้น้อง เพราะ A B C ไม่ใช่สามเหลี่ยมมุมฉาก
อ๋องั้น งั้นต้องหาตรง ตรง อ่า A C D ก่อน
เอ ซี ดี ก่อนดีมากหา เอ ซี ดี ก่อน อ่ะหายังไงดี เอ ซี ดี
เออ ไม่แน่ใจอะ
ไม่แน่ใจเนาะ ให้ด้านนี้เป็น x ฮะ อ่ะงั้นดูนะเดี๋ยวข้อนี้ทำให้ดูข้อนี้คล้ายกับข้อที่ตอนนั้นที่เราทำยาวๆอ่ะจำได้เปล่า
ฮะ
คล้ายเลยถือว่าเป็นข้อยากระดับกลางนะสำหรับข้อนี้ยากระดับกลาง จะทำข้อนี้ได้ต้องให้ ซี ดี dog เป็น x ก่อน เห็น ซี ดี dog ไหมตัว x ที่ครูเพิ่งเขียนใหม่นะครับ
ครับ
ให้ ซี ดี dog เป็น x ก่อนแล้วพิจารณาสามเหลี่ยมเล็กครับผม สามเหลี่ยม เอ ซี ดี สามเหลี่ยม เอ ซี ดี นะ พิจารณาสามเหลี่ยม เอ ซี ดี ก่อนนะครับ ให้หาด้าน เอ ดี dog อยู่ในรูปของ x ครับ เพราะนั้นครูจะใช้ค่า tan ค่า tan นะฮะ tan หกสิบ เท่ากับ เอ ดี dog ที่อยากจะหา นะครับ ส่วน x อันนี้ทันไหม
ทันฮะ
ทันนะ อ่าต่อไปเราต้องพิจารณาอีกสามเหลี่ยมหนึ่งคือสามเหลี่ยมที่เป็นรูปใหญ่คือ เอ บี ดี อ่า หาให้เจอก่อน เอ บี ดี เจอยังสามเหลี่ยมรูปใหญ่
A B D
อือหือ เอ บี ดี บังเอิญตัว D dog มันมันโดนทับใช่ไหม เจอยัง เอ บี ดี
ก็อ๋อโอเคฮะ
อ่าสามเหลี่ยมรูปใหญ่นะฮะ เอ่อ ใช้ค่า tan สามสิบครับเพราะว่ามุมมุมตรงนั้นอ่ะ b boy คือสามสิบนะ tan สามสิบ ก็เท่ากับ เอ ดี ส่วน บี ซี โจทย์ให้มาแล้วคือสิบฟุต แต่ว่าสิบฟุตไม่พอเพราะว่าเป็นสามเหลี่ยมรูปใหญ่ต้องเป็นสิบบวก x จบไหมฮะ
ฮะ
นี่คือสมการที่หนึ่งและนี่คือสมการที่สองครับผม ถึงบอกว่าข้อนี้เป็นข้อยากระดับกลาง เนื่องจากว่าไม่ได้ใช้แค่ตรีโกณแล้วจบ โอเคไหมต้องใช้สสมการด้วย ใช้สมการด้วย
ฮะ
อืม อืม เอาล่ะ เราก็ต้องแก้สมการอันนี้มา เนาะ เราจะเห็นว่า เอ ดี มีค่าเท่ากันแหละ เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะแทน เอ ดี จากหนึ่งเข้าไปในสอง แทนหกสิบมีค่าเท่าไหร่ครับ
แทนหกสิบ อ่ารูทสามฮะ
ถูก อ่า รูทสาม เพราะฉะนั้น เอ ดี ก็มีค่าเท่ากับ x รูทสาม โอเคไหม แทนในสอง
ครับ
คุ้นคุ้นไหมวิธีการ
คุณคุณครับ
อืม ที่เราเพิ่งเรียนไปเมื่อวานเนาะ แทนในสอง นะครับ อ่ะ หัวบังซะงั้น อึ๊บ โอเคไหม เอ ดี เท่ากับ x รูทสาม
ฮะ
แทนในสอง นะฮะ เมื่อเราแทนข้างในสองแล้วก็เป็น x รูทสามเนาะ เพราะนั้นที่ไม่พอแล้วเดี๋ยวต้องขยับที่หน่อย เอา screenshot นี้ไปก่อน นี่คือขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่หนึ่ง เอาไปก่อน เอ่อ เอากระดาษขาวขึ้นมา ฟึบ พวกนี้ตบขึ้นมาข้างบนให้หมด นี่นะ จะคิดเลขตรงนี้นะ อ่ะ พอแทนในสอง เอ ดี เท่ากับ x root สาม แทนสามสิบก็คือเศษหนึ่งส่วน root สามนะครับ x root สาม ส่วนสิบบวก x โอเคไหม อันนี้คือสิ่งที่แทน นะนะ
ฮะ
ย้ายข้างคูณไขว้เลย สิบบวก x ก็เลยเท่ากับ รูทสามคูณรูทสามเป็นสาม สาม x จบแล้ว x บวกอยู่ย้ายมากลายเป็นลบ สอง x ก็เลยเท่ากับสิบ x เดียวก็เลยมีค่าเท่ากับ นี่คือคำตอบที่หนึ่ง ได้ไหม x มีค่าเท่ากับห้า
อ่า
นะฮะ เดี๋ยวข้อนี้เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเดี๋ยวส่งวิดีโอให้ดูอีกทีนะอ่ะดูต่อก่อนเนาะ ทีนี้กลับไปดูโจทย์นิดนึง เอ่อโจทย์ให้หา เอ บี เพิ่มอีกตัวหนึ่ง นะครับโจทย์ให้หา เอ บี เพิ่มอีกตัวหนึ่ง เอ บี ดี อ่ะวาดสามเหลี่ยมก่อน A B D ทีนี้ ข้างบนเนี่ยเราได้แล้ว เอ ดี คือ x root สามแต่ x เท่ากับห้าตรงนี้คือห้า root สาม นะฮะข้างบนคือห้า root สาม บี ดี เมื่อกี้เราก็ได้แล้วมันคือสิบบวก x ถูกปะ ก็คือสิบบวกห้าเป็นสิบห้า อย่างนี้นะ งั้นที่เหลือก็จบแล้ว มุม B ตรงนี้คือสามสิบ ให้หาด้านนู้นจะใช้พีทาโกรัสหรือจะใช้ ค่าไซน์สามสิบก็ได้เนาะเนาะใช้ไซน์ง่ายกว่าขี้เกียจถอดรูท นะฮะ มาไซน์สามสิบ ก็เท่ากับข้ามส่วนฉากคือห้ารูทสาม ส่วน เอ บี นะครับ ไซน์สามสิบเท่ากับหนึ่งส่วนสอง เพราะนั้น เอ บี ก็เลยมีค่าเท่ากับสิบรูทสามจบไหม
จบฮะ
อ่า เอาเอา screenshot ที่สองไป เพราะนั้นข้อนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นข้อยากนะ
ครับ
โอเค ก็แล้วจะจดยังไงอ่ะเดี๋ยวจดตาม screenshot ดีกว่าไหม <laughs> อันนี้จะวุ่นวายละแล้วเดี๋ยวส่งวิดีโอนี้ให้ทีนึงนะครับ